จะเป็นที่ โอ เอส หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราเอา ตัวเก็บข้อมูลของท่านลูกค้าออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวเก็บข้อมูลของเราใส่เข้าไปเพื่อ test ว่าเป็น โอ เอส ไหมนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้เรามาซ่อม iMac กันนะครับ เป็น A หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นเครื่องของคุณนุ้ยนะครับ อาการก็คือใช้พอร์ต USB ด้านหลังนะครับ ใช้ได้พอร์ตเดียวนะครับ อันนี้ผมเลื่อนเมาส์นะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ เลื่อนใช้ได้พอร์ตเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปพอร์ต ครับ นี่ครับ ย้ายอีกพอร์ตนึงใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่เมาส์ยังติดอยู่ แต่เลื่อนไม่ได้แล้ว อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเค ผม shutdown เครื่อง shutdown นะครับ เครื่อง รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูว่าด้านหลังเนี่ย มีทั้งหมดกี่พอร์ตนะครับ แต่ใช้ได้พอร์ตเดียว กลับแล้วนะครับ มาให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังใช้ได้พอร์ตเดียวนะครับ พอร์ตที่หนึ่งอันนี้นะครับ แล้วก็สองสามสี่นี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับสามพอร์ตเลย เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันนะครับ ว่า เป็นที่อะไรนะครับ อะไรเสีย เครื่องของคุณนุ้ยนะครับนำมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับ ผมได้ยกจอออกมาแล้ว อ่า เบื้องต้นนะครับ ผม เอาอย่างนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่า จะเป็นที่ โอ เอส หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเราเอา ตัวเก็บข้อมูลของท่านลูกค้าออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวเก็บข้อมูลของเราใส่เข้าไปเพื่อ test ว่าเป็น โอ เอส ไหมนะครับ และที่มองเห็นได้ชัดก็คือ ฝุ่นนะครับ ฝุ่นเยอะมาก นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อน และเดี๋ยวมา ยกตัวเก็บข้อมูลออกนะครับ ไปทำความสะอาดกันครับผม R R R และ R และ R ผมได้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ถอดตัวเก็บข้อมูลก่อนเลย เพราะว่าผมจะ ลอง โอ เอส ก่อน
ไม่ได้บูตวนนะ
นะครับ เพื่อนเพื่อนปิดงานไม่ได้ครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ไม่ได้บูตวนนะครับ เค สี่ สาม เอส วี นะครับ เพื่อนๆท่านไหนทราบก็ ส่ง Messenger ไปบอกที่หาดใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราถอดฮาร์ดดิสก์มาเปลี่ยน ครับผม iMac ของท่านลูกค้านะครับ สรุปผมเปลี่ยนเป็นใช้ USB hub ให้ให้นะครับ เพราะว่าอ่าผมลองไล่ไฟเข้าไปแล้วนะครับ ไปเจอที่ อ่า มันไม่ใช่พอร์ตเสียนะครับ มันเป็นที่ระบบไฟเมนบอร์ด ทีนี้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมจะแพงนะครับ ผมก็เลยแนะนำท่านลูกค้าให้ไปใช้เป็น hub USB hub นะครับ จะราคาจะประหยัดกว่า และเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลนะครับ จากเป็นตัวธรรมดาเป็นจานดิสนะครับ ช้าหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี ให้ไปนะครับ เป็น สี่แปดศูนย์ กิกะไบต์นะครับ และเป็นของคิงตันนะครับ และลงและติดตั้ง โอ เอส ให้ใหม่นะครับ ของเครื่องรุ่นนี้รองรับได้สูงสุดก็ High Sierra นะครับ อ่า เป็นพื้นที่การเก็บจัดเก็บข้อมูลก็ สี่ร้อย อ่า นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ จิกนะครับ โอเคนะครับ คือเอาแบบราคาประหยัดด้วยนะครับท่านลูกค้าจากจังหวัดกระบี่นะครับ เสร็จงานเรียบร้อยส่งงานได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ มีชื่อที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อสอบถามราคาก่อนที่จะซ่อมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม